26 กันยายน 2568 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬที่เห็นอยู่ในนี้ก็คือถังที่เราทำการหมักหอยทะเลนะครับ แต่แรกนั้นเราทำการหมักใส่ถังใหญ่ตัวนั้นนะครับโพสไปนะครับ ใส่ถังใหญ่ตัวนั้นน้ำหมัก หอยทะเลนะครับ ต่อมาเรารู้สึกว่าจะมีความเข้มข้นจนเกินไป เมื่อวานเราก็เลยถ่ายจากตัวนั้นมาใส่ตรงนี้ แล้วก็เติมน้ำแล้วก็เติมกากน้ำตาลมาดูใกล้ๆเลยครับ ผลปรากฏว่าหลังจากที่เราเอามาใส่ถังใหม่นะครับ ก็จะลดความเข้มข้นลงไปนะครับ ก็จะทำให้กระบวนการย่อยของเขานั้นมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น นี่ขนาดเราแยกย้ายออกมาแล้วยังเกิดความเข้มข้นมากพอสมควร สังเกตได้จากเวลาเราลินน้ำนะครับ น้ำของเขาจะเป็นสายยืดอย่างนี้แสดงว่ามีความเข้มข้นพอสมควร แล้วก็ ธาตุอาหารต่างๆ ที่มีอยู่ในหอยทะเลนั้นก็ถูกจุลินทรีย์สกัดออกมานะครับ เราก็จะทำการหมักไว้อีกประมาณสัก 3 เดือน 4 เดือน เราถึงจะเอาน้ำหมักหอยทะเลนี้ไปใช้ ซึ่งน้ำหมักหอยทะเลนั้นก็มีธาตุอาหารหลักรองเสริมอยู่ในนี้ครบถ้วนนะครับ มีตัวหนึ่งที่แถมเข้ามานั่นก็คือไคโตซานนะครับ ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อพืชมากพอสมควร สำหรับอัตราการใช้นะครับ เราก็จะใช้ขนาด 20 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรทำการพ่นทางใบ แต่ถ้าหากว่าเราจะทำการพ่นทางดินนะครับ ในน้ำ 20 ลิตรเนี่ยเราก็จะใช้น้ำ หมักหอยทะเลนี่ใส่ไปประมาณสัก 200 ซีซีพ่นทางดินไปเลย ถ้าหากว่าเป็นต้นทุเรียนที่เล็กเราก็ใส่ในอัตราที่น้อยกว่านี้ ในขณะเดียวกันกลิ่นนะครับ กลิ่น หมักหอยทะเลนี่ก็จะไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่ เนื่องจากว่าเราเอา มะกรูดนะครับ เราเอามะกรูดสับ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 แล้วเราก็เอามาหมักใส่กัน ถ้าหากว่า เราดมดูนี้จะไม่มีกลิ่นแล้ว เนื่องจากว่าเราเอามะกรูดมาใส่ มะกรูดนี้จะมีกลิ่นค่อนข้างที่จะสุภาพนะครับ กลิ่นหอมๆนวลๆ แล้วก็มีกรดในการที่จะย่อยสลายโปรตีนเหล่านี้ ออกมานะครับ เกษตรอินทรีย์นั้นเราจะต้องมีความขยันในการสังเกต มีความขยันในการนำไปใช้ และที่สำคัญเน้นความต่อเนื่องนะครับ หากว่าเราใช้พ่นบ่อยๆ ตามต้นทุเรียนหรือพืชผักผลไม้ต่างๆ ก็จะทำให้กระบวนการเจริญเติบโตของเขานั้นเป็นไปตามธรรมชาติ และมีความเขียวขจีแบบธรรมชาติ ปลอดภัยนะครับ ถ้าหากว่าเรามีเยอะๆนอกจากที่เราจะเอาไปพ่นทางดินแล้ว สามารถที่จะใช้เอาไปผสมกับปุ๋ยหมักได้เช่นกันนะครับ นี่คือสารตั้งต้นที่สามารถที่จะนำไปใช้อย่างหลากหลาย โอเคครับ คลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีครับ